เอางูเหลือมใช่ไหมลูกรองเท้า
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้อีหลาใส่ชุดสีบานเย็นหรือชมพูนะคะ คุณย่ากำลังติดด้านหลังให้ พ่อปุ๋มก็กำลัง ใส่รองเท้าคู่ใหม่ให้นะคะ มามิก็ถ่ายคลิปให้แม่ๆดู วันนี้มาในชุดมิสแกรนด์ เอามานี่แหละ ขอบคุณค่าจากพี่เพลงนะคะ ฝากเขามาให้หลานน้อย เดี๋ยวลูกเดี๋ยวมีใส่รองเท้าก่อน <laughs> รองเท้ารองเท้า
นี่อันนี้เอาไปไหนลูก
มาตรงกลางเลย แต่หูใส่แต่หูเลยลูก ไปไปใส่โน่น
เอาลูกมันรอกันนะจ้า
ฮะ
เพิ่นให้มาตั้งร้อยหนึ่งจัดให้เพิ่นได้บ่ค่ะ
ได้ครับ
เพลงอย่างลูก
เอาบ่จบค่ะเพราะว่าเพิ่นให้ร้อยหนึ่ง
เอามาดู
หาร้อยได้เครื่องเพลงค่ะพันหนึ่งได้เต็มเพลงเลยค่ะ
ขันเต็มเพลงเลย ขันพันเลยเต็มเพลง
แม่นค่ะ
โอ้ยได้วันเราเพลงนี่เนาะ เอาเอาซ้ำไปหนึ่งกันมันซ้ำไหน
เต็มเต็ม
เอายี่สิบบาทเอายี่สิบบาทสมมติว่าไหนไม่ยี่สิบบาทให้ซ้ำไหนเอา
เอ่อถ้ายี่สิบบาทในท่อนเดียวค่ะ
อ่ะลองเบิ่ง
แต่ว่าเพิ่นให้ร้อยหนึ่ง
เอาซ้ำไปด้วยกัน
พี่แม็กชิงสามชิงให้หน่อยค่ะ
เอ๊ะ
มาแม่ เกิน
เขาสิก้อนแม่เอา
เอ๊ะ
กูบอกแล้วจะไปหามีเมียหลายจังหวัดไป
แสงตะเวนจ้า น้องยืนกันน้ำตาอย่างเก่า รักมือไม่สุดเหงา ฮักเฮาบอกคือเก่าแล้ว ยังก็ยาย
แหม
ชื่อว่าได้
โอ้ย
มันติเจออะไร
บ่ได้ลองรู้มาคักเลย
กูกำลังติดความใจ หกขาขึ้นหัวท่านเลย
ฮักเฮาบอกคือเก่าแล้ว เสียงวิหกค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารค ค่ะ
ขอเสียงคนสารคามในอยเร็ว ลูกหลานมือเต่า
ขอบคุณค่ะ
เก่งอีหลีเทสารคามหน้าบ่ต้อง
อีหลาก็เสียงไหลเพราะว่าอีหลาดังแหลกค่ะแม่แม่ เสียงมันก็ได้ออกดังมันก็ได้ไหลค่ะ จริงๆแล้วว่าแมนหรอกค่ะอีหลาเป็นหวัดนะคะอีหลาต้อง
จ้า
ขอโทษขออภัยแม่แม่น้ำแน่นะคะ
จ้าคนโกสุมพิสัยของดีเมืองโกสุมคืออะไร
ลิง
ลิงเป็นหน้าตายังไง
ห่วงชุดน่ะ
อะไรนะ
ห่วงชุดน่ะ
จะมาห่วงอะไร
ชุดมันสวยอ่ะ
หลับตาทำก็ได้ไม่มีใครเห็น
หนึ่งสองสาม ขอนำพาแฟนๆไปพบกับหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานนี่คือพระเอกเสียงวิหกนกพงศกร
หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับในค่ำคืนนี้ ขอกราบขอบพระคุณไปยัง ท่านในอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนงานราชการ ทั้งฝ่ายบริหารและฝ่ายปกครอง ขอขอบคุณไปยังทีมงานครับ ขอบคุณไปยังกระสีมิวสิก ผู้จัดการใหญ่หมอลำแฟนคลับตัดของวงการหมอลำเสียง ของการบริหาร
อีหลาไว้ละติลูก
นึกว่าไม่ได้มา วันอะไรวันเนี้ย
พระคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้ผมดัง มา
บ้านคำเลียงกันทราวิชัยแม่แตนกับมา แม่แตน
อยากร้องเพลงเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราหิวมากเลยเราก็เลยมาเพิ่มพลัง เอ่อกับข้าวของพี่เพลงที่พี่เพลงส่งมาให้นะคะ มีข้าวผัดกุ้ง ต้ม
ต้มหัวปลา
ต้มหัวปลา แล้วก็
ไก่ผัด
ไก่ผัดมะม่วงเม็ดมะม่วง
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
แล้วก็ยำตีนไก่ค่ะ
<laughs> ยำเล็บมือนางโอเคขอบคุณพี่เพลงนะคะ
ขอบคุณพี่เพลงนะคะ
หลังจาก
นี้นะคะจะมาเปิดกล่องสุ่ม
ค่ะ
จากพี่ๆหน้าเวทีนะคะ
หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วก็จะเปิดกล่องสุ่มรางวัลหน้าเวที <laughs> ลุ้นลุ้น
ต้องเคาะก่อน
ลุ้นมาก อยากได้อยากได้ตัวไหนครับ
หนูอยากได้ตัวนี้กับตัวนี้ ตามด้วยของหวานค่ะ เอาน้องจะเป็นช็อกโกแลตนะคะไม่ไม่แห้งคอนะคะเพราะว่าน้องไม่หวานมาก
<laughs> เดี๋ยวไม่อะไรนะ
แห้งคอ
ไม่แหกคอ
ต้องเคาะก่อน
ภาษาอีสานว่าละคำพี่น้อง ไม่แหกคอก็คือ
จุ่มสีว่าหนูจะได้สีไหนหนูจะได้กินสีไหนนะคะ ขอได้สีแดง
เสียงใจเองเร็วนะเร็วนะ ฮึบ ฮึบ สีแดง
พี่น้องครับศิลปินนางเอกสาวตัวน้อยๆน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์
นคร
กับผมในนามทีมงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร ขอกราบขอบพระคุณไปยังท่านนายอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม ทีมงานผู้หลักผู้ใหญ่ครับทั้งฝ่ายบริหารและก็ฝ่ายปกครอง ฝาก ขอบพระคุณไปยังคณะกรรมการทุกท่านนะครับที่เอื้อมในความสะดวกยี่สิบห้ายี่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อบุญใหญ่ ถวายหอระฆังหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร บัดบอกบัดแก้พี่น้องไปเอาบุญใหญ่น้ำกันครับพี่น้องครับ ไปดูคอนเสิร์ตลาปนูนครับวันที่ยี่สิบห้าครับเทปพรนำหน้ายี่สิบหกชมหมอลำเสียงที่หกเต็มวงชมฟรีครับนี่คือบุญใหญ่บอกบุญพี่น้องครับพี่น้องกันทรามีชัยพี่น้องบ้านสามเลี่ยนสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสุขสวัสดิ์ภาพปลอดภัยโชคดีมีชัยหมอลำเสียงหกสวัสดีครับ
นะเอ้ยเพิ่นบอกลูกสาวว่าเพิ่นมักมักผู้สาวบ่มักผู้สาวมาม่อสอแล้วดิพ่อ แล้วก็สูงอีลิงหน่อย ลิงคักบ่ ไปโจงลงไป โจงลงไป
พ่อจ๋าฝากมาบอกว่าพ่อได้อย่าผิดกันกับผัว ถ้าผิดกันมาแล้ววุ่นวาย ผัวก็หึงเหลือเกินพ่อจ๋าบอก เมียก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นเหมือนผีเลย ใครจะมาชอบยะหล่อนพ่อจ๋าบอก พ่อจ๋าบอกนะคะไม่ได้หนูขอโทษด้วยค่ะ
หลังเตลาค่ะ
ทีเดียวมึงอย่าไปตัวรถด้วยมึงนี่เด้อ อยู่ได้หลายมือใช่
ไปซ้ำ
ขอต้นเงินนะครับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนคนละต้นนะครับคอนวอย เหรอ แดนเซอร์คอนวอยทีมฉากทีมอะไรบาบาบา วันที่ยี่สิบห้าแห่พระป่ารถอ่อนหาโมงแรงเด้อไอ้เนี้ยกัน ที่มาเขาเกิดอันนี้ส่งให้พี่น้อง
จากนี้ก็จะไปรับเชิญที่โคราชไปรับเชิญที่โคราชบ่ ไปรับเชิญที่โคราชนะคะ เตรียมตัวไปรับเชิญ
ใส่บาตรไปแล้วก็เถียงกับพระไง ว่าพระมา
แต่เตรียมตัวเสร็จหรือยัง เตรียมตัวเสร็จยัง อย่าลืมของนะรองเท้าอะไรก็อย่าลืมนะ บ๊ายบายเจอกันที่บ้านลูกพรุ่งนี้